ทำ part สองก็ได้ฟรา
มึงไป มึงไปกดไอ้นี่หรือเปล่าเวลามึง cast อยู่แล้วมึงไปกด alternate tab ป่ะ
เออเอ้ย
เออนั่นแหละไอสัตว์ถ้าทำอย่างนั้นนะมันจะหลุด
ไม่เวลาเล่นอยู่กูไม่เคยกด
ลองกดมั่งได้ไหม
Alternate Tab นะเว้ย
พ่อมึงอ่ะของกูไม่เป็นเป็นเฉพาะเวลากด ถ้ากดแล้ว cast อยู่อ่ะแม่งหลุด
กูมัน เป็นนานๆทีเป็นเว้ย เมื่อวานเล่นก็ไม่เป็น
นานๆทีเหรอเนี่ยแม่งเป็นทุกรอบเลย
เมื่อวานก็ไม่เป็นไม่เป็นมาตั้งหลายเดือนละ
แล้วมันเมื่อวาน มึงไม่มีบุญไงบอส เดี๋ยวแม่งหลุดเนี่ยบวกบวกอยู่
อุ้ย ศาสตร์
หิวเนี่ยเดี๋ยวเขาคิวมึงอ่ะ เขากิ้งมึงยัด
โอ้
กับกำแพงแล้วมึงก็แพ้
ต้องหนี Aatrox สินะ อีกหนูเอ้ย
ของมึงกากยี่ มาตายี่ ถ่ายที่อะไรก็เดินอยู่นี่ไง
ทีมนู้นเปล่า
ไปช่วยเรียนอื่นบ้างดีกว่าวะ
ยี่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 
เอาเฮ้ย
แก๊งแพง skin มันเป็นจุดสนใจเว้ย
เวน เวนยังไม่กลับอีกเหรอ
มันจะทำให้เราคิว
ฮะแกงแพงจะออกรุนคิงเหรอมันไม่ออกเลยได้เหรอตีพัน
เอาแม่งเลยแล้วกัน
จ่องจริงนะพี่อะไรวะรองเท้าไม่ออกไม่ออกเฮียอะไรไม่ออกคงจริง
เอา
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นแล้ววะ
อินดี้โคตร มันอินดี้เว้ย
แม่งตายแล้วอินดี้จัง เฮ้ยแม่งไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ย carry ไม่ต้องเอาคิวแล้วไอ้น้อง
เฮ้ย Aatrox มาแล้วเว้ยเก้าเก้า
เจอกูด้วย
เอานี่ดีกว่า ตุยตุยเติงปุงปุย
เดี๋ยว โอ้ เว้ย นี่มาช่วยร้านอีกแล้ว
อุ้ย
ทีมกูแบบ โอ้ ร้านแล้วก็แจกไอ้เหี้ย
โอ้ อ้า
เอาบูเลสไปให้
ชัดดาวน์
เจมึง
เดี๋ยวแจ็คอยู่ไหน แจ็ค where are you โอ้ยเลือดยังเค็มๆอยู่เลย อันนี้แมลงวันตอมเลย เฮ้ยไปไหนดีวะ
ไปเล่นบนดิ
เฮ้ยมันจะแตกสามเลนเลยว่ะเลนล่างก็มี โอ้มันเอาเว้ย
อาลีวาร์ปไปแล้ว เอาแอดวาร์ปไปแล้ว โอ้โห เป็นงานครับ วาร์ปด้วย เราวาร์ปกัน
บอกเลยว่าล่ะ กูไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว แอนมันก็ขยันแจกจริงมันชอบมีแง่งจากเองว่า เหตุโสดแม่มึงอะ
เห็ดสด <laughs> แต่ว่าไม่อยากกินเห็ดนะเนี่ย
ยาวของแก
เห็ดสดเผด็จศึก
โอ้เชื่อ ไม่น่าอันตีให้อาลีเลยว่ะ น่าจะอันตีให้ตู
มันกำลังจะมา เฮ้ย
ตอนแม่ง เดินช้ากะให้กูตายก่อน
Aatrox มันไปตีบนละ ไปดีฝ่าไปเลนกลาง
เฮ้ยรีบดิรอคิวไว้พวกโง่ก่อน แหมมึงมีบัตรเวลมึงจะกลัวทำไมเนี่ย
บัตรเวล
นี่ไงพวกโง่มาละ
แอดก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เยี่ยม
อ๋อแล้วไปยิงกูอีก มาอีกตัวนึงเลยกลัวอะไรอ่ะ
ทำไมตัวน้อยสุดในทีมเหรอวะ
มึงกระจอกไง
เฮ้ยนี่ไง
เขาตีเป็นซับ โอ้ยแค่นี้ก็มี
อู้อู้อู้อ้าว
แต่ละบอสเอาแล้วไม่เอากลัว
มันเอากูต่างหากโว้ยไอ้โพสช่วยด้วย เชียพล
คนไหนวะ อ๋อมาแล้วเนี่ย ไม่มีอันตีอะดิ เราไอ้บอสทิ้งดูไว้คนเดียว
โอ้ บัตเวล
แม่งมีบัตรเวลแม่งเอาอันตี
ฝากด้วย
ไม่
มาตีชาดาวมาตี
ไม่อย่าตายไอ้บอสไอ้บอสอย่างซ่าถ้ามันตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
เอ้ย ระดับโตไม่มีวันตายฮะ
เขาบอก ตายก็ตาย ลูกผู้ชายสู้สุดใจขาดดิ้น
นี่
เออน่าช่างเถอะ
ไม่ต้องกลัวเว้ยตัวมีอันตีเว้ย
เอาป้อมมาเหี้ย
ออกรองเท้าดิฟรา
ยังไง
เยี่ยม
ตีเขาป้อมแล้วเอาเจ้าห่อเอาแมงตันโดนอีก
เฮ้ย
เอาแมงตันโดนได้ไง
เฮ้ยเอาเฮ้ยอือหือ
เฮ้ย
อือหือ
เหี้ยฮาวอ่ะกูคือชายที่โชคดีและเก่งที่สุด
เฮ้ย
เฮ้ยกูมาช่วยแล้วไอ้พล
เขาเรียก
หมอ
ลัคกี้แมน ไอแอคคิวอย่างเยอะอะ
เฮ้ยรอดเว้ย
แอคคิวเยอะแต่ไม่รู้มีไว้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
โอ้โหก้าวขอบคุณอันติกูซะ
อะไร มึงคือใคร
ไม่ต้องอะไรเลย <laughs> ลืมมุนคุณขอโทษ
กูเคยรู้จักมึงเหรอ อะไร มันใครก็ไม่รู้อยู่ดีวะกูอย่ากู พระเจ้า
เก่าเป็นไรเนี่ยกามขาเหรอ
กูคือชายที่โหดที่สุดแล้วเว้ย
โอ้โหใช่เหรอวะ
เดี๋ยว โอ้โห
มาไอ้พล เปิดเลย ปลาสัตว์เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อี สเต็ปหลังเทพอะ
วิญญาณร้ายกูตามแล้ว
อย่าบังอาจมาแข่งกับกู เฮ้ย
เราเลสมันดีกว่า
กูจะคิวไอ้เฮียนี่ละ เป็นตัวตายได้เลยไอ้น้อง
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหลาก่อนครับพี่
บอสนูบอ่ะ
ลาก่อนครับน้อง
เจอวิญญาณของแก๊งแพงค่า นึกว่าอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรครับ
อีโลน
อยู่คนเดียวตอนเย็น
ต้องเจอคำว่าไอโลน เอาน้องโลนไปกินซะ
ก็ ทำอะไรเนี่ย
โลนเคลือบชาละเมอ
กูเปิด โอ้ยแน่กูเพิ่งเห็นว่าเวนคิวห้าทั้งที่กูไม่เคยไปบวกกับมันเลย ใครไปแจกวะเดี๋ยวกูต่อยเลย
กูแจกไปตัวหนึ่งอ่ะ
กูเซฟที่แอช
เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเวนเนียนเนี่ย แม่นี่เนียนจริงๆเลยนะ อ้าวไอเชี่ยผล
โว้
มันเป็นกับดัก
มึงจะแคสต่อเป็นมือ
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้กูตี
เอ้ยสุดยอดมาก
เมื่อกี้กูตี damage แม่งลดหวบเลยแล้วใครคนสุดท้ายไอ้เหี้ยพ้น
แต่พวกมึงจะมาแข่งกันล้าทำไมเนี่ย
เออบอสเราไม่ต้องทะเลาะกันนะตอนเนี้ย
มึงด้วยไอ้พลไปล้าเขา
เออ
เอาไม่ได้ตั้งใจดูตีธรรมดา
ลุงนี้ก็ได้จะเก็บตีครั้งที่สามไว้ เฮ้ย ไม่จริง ฮ่า
เป็นบอลแล้วโป่งบอล
<laughs>
เกิดแล้วแหละฝันไม่เกิดเกิดจังปอง
เนี่ยนะ
เขาเป็นคนหยิบเขากลัวเวนนะเนี่ย
อาคอทูธเหรอ
เกิด
กลัวเวนกลัวกังคนดี
โอ้ยเก้าเก้าเจอแจ็คครับ เฮือเก้าเก้าแพ้
เหี้ย
แต่เก้าเก้าเราหิวครับ
ไม่ธรรมดา
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
เสียใจด้วยนะอาริเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
โย เก้าเก้าไม่ทิ้งเลยอะ
แอดล่ะแอดมาอันติก็ไม่โดน skill สองก็ไม่โดนแม่งจะมาจุดจุดจุดอีก มันไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยนะ ปัญหาคือมึงบ่นทำไม
โอ้โห
โอ้ยกูช่วยแล้วเออไม่นะ เดี๋ยวมึงตาย มาแล้วโพนวิ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบได้
ใครเบกวาร์ปมาด้วยเนี่ยกูมีกูดึงอะ
เฮ้ยเอา เฮ้ยอยู่นี่อ่ะ คนบอสหนุ่ม
คุยโดดล้าดิ
โอ้
<laughs> เอาดิ
เฮ้ยอาลิ ทำไม Aatrox มันโหดจังวะ Aatrox มันโหดกว่า Aatrox เราอีก
เออมันเป็นร่างมืดของตูไง เดี๋ยวรอกูได้ร่างสองก่อน
เหนื่อยเฮ้ยแอดเอ้าเอาเดินเข้ามาในอันติแล้วก็ตายคืออะไรก็ไม่รู้
มันกระจอกไง
เออ
เดินเข้ามาในอันตินั่นเฉยเลยแกงคะแนน
เกงพะเนงหมู
ยืนนะ
แดงเป็นแดง
มีความตั้งใจ ถ้าตูเกิดนะออกสุดๆอะ
มีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัดใช่ไหม
เปิดอันติ
ขี้โมอ่ะ โอ้ ขี้โมขี้โม ขี้โม ขี้โม
อีโนใครโปรดรถนั่นเออไม่มันอีโม
อีโมคายกดกับแอนกด
เอออีโนอ่ะ ไม่ใช่อีโม อีดอก
ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อนี้ไม่เท่เลย
เฮ้ยอะไรวะบอสเอ้า
เอ้าโทษที
เออจำไว้ตูจะไม่ช่วยจะตูจะอันติให้ทุกคนยกเว้นไอ้บอสเนี่ย
กูมีบัตรเวลอยู่แล้วนะขอโทษทีนะ
เออ ถ้าโดนตีนะตูจะเดินหนีเลยไม่ช่วย
เอาเฮ้ย
นึกว่าไอ้บอสจะร้าย
กูต้องเปลี่ยนชื่อแล้วเว้ยไอโฟน
เปลี่ยนทำไมวะ
ชื่อนี้มันไม่เท่
โอ้โห
เปลี่ยนทำไม
ไอ้พลมึง
เก้าเก้าแปดหนึ่งไม่เท่เลย
มันหนีไปละ
เอ้ยมันมันโดนตันเว้ย เฮ้ยแต่มันวิ่งเร็วเกิน
เฮ้ย
เอ้ยอะไรเฮ้ย ตีอันตีเซฟไง
ไอ้เจ้าบอสแม่งไม่มี damage เลย
เฮ้ยเออวะจริงๆรอนี้ดีกว่า
กูต้องเปลี่ยนชื่อเป็นโบลาบ
โอ้ย
โบลาบ
เชื่อว่ามีคนใช้แล้วเว้ย
กูว่าชื่อมึงลาวกว่าเดิมอีกแล้ว
ใช่ มันเป็น skin หนึ่งโบลาฟเนี่ยนะเรา
มันมีคนใช้แล้วเชื่อตัวอะไร
กูรู้แล้วไอ้ตัด
ไอ้เชี่ยพล
นี่
กูว่าจะล้มเลิกความตั้งใจที่จะล้านมึงแล้วนะเนี่ย
ฮ่าฮ่า ไม่มีทางรับเป็นสิ่งได้
ปัญญาอ่อนเนี่ย เล่นกากไอ้บอสเอ้ย
เนี่ยให้ล้างมือทุกตัว
เฮ้ยเก้าเก้าเราเอา Aatrox แล้ว
มันมีบัตรเวล
เออแต่เราลุมเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไอ้บอสเจอแจ๊
งง
เฮ้ยดูได้สาบานเอาไว้แล้วว่าตูจะไม่ช่วยบอส
เสียใจด้วยว่ะอาลิ
อือ เฮ้ยโอ้โห
ข้าได้สาบานเอาไว้ว่าข้าจะไม่ช่วย
อาลิไม่ตายแทนกูเหี้ย
ไอ้เชี่ยพล <laughs> กูขอโทษ
ไปตายจ้ะ เฮ้ยอะไรวะอ๋อ
เอ้ยฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยหรือว่าไอ้พลจะชนะ แต่คงไม่เป็นไปไปไม่ได้
เออ
แต่มันมีอีกไนแต่มันฮิว
ไอสัตว์เอ้ยเมื่อกี้อาลิไม่ตายแทนกูอย่างห่าง
ว่าไอ้พลจะรอด ดีแล้วเนี่ยที่มันไม่รอด
คน
Aatrox ฝั่งมันคิวแค่สองเองเนี่ย
อ้าวกูได้นี่แล้วดูเอ้ยไฮด้า
แต่มันฟาร์มโหดนี่
ไม่ได้ ต่ออะไรดีวะเอ้ยต่อไปบอกอะไรดีวะกด เงียบ งอนนะดิเฮีย
<laughs>
คนไม่งอนกูแล้ว
เอาเก้าเอาดิ เลย อย่า อย่า อ้าว
เอาเลย
พวกนี้แม่งเนียนตีป้อมแล้วคนต้องเนียนละมั่งแหละ
ไม่งอน
อ้าวเออว่ะ
ไม่ใช่คิวเท่ากันหรอ
ป้อมเท่ากัน แต้มก็เท่ากัน
เดี๋ยว หมายนึกว่าเน็ตหลุดไอสัตว์ไม่โดน
อ๋อเลยกว่าอย่างเงี้ย
นี่
อ่ะ
มึงบอกอาลีดิ มึงงานบัตรเวลก็ไม่มี
โอ้ย
กูต้องเอาอันติให้แอดเว้ย
ไม่ต้องใช้หรอก
เพราะแอดมันเกิด
แอดเกิดสุดทางควยอะไรตายเลย
รออาลีก่อนทุกคน
อาลีไอสัตว์อากาลีฟอง
บอกอาลีไง
มึงพูดว่าอากาลี
เออกูก็ได้ยินอาลีได้เว้ย
อ้าวเย็นแน่ ทุกคนเข้าใจเอ้ยมันอะไรวะ
<laughs> เอ้ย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 
แต่เขาขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
แป๊บเดียวแอดจะตายหาแล้ว
โอ้ย
นี่นะตัวความหวังมึงไอ้พล โอ้
ความหวัง
ให้เก้าเก้าแทงก็ได้
ความหวังมึงขนาดมาก
เอาไอ้เหี้ย
เอ้า
อาบอกเลย อ่า
เฮ้ย เอ้า
ไอ้บอส
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีคนเปิดอีก เหี้ย
ทีมเราไม่มีแท้งไอ้บอสอะต้องรอ
เออจริงๆอ่ะ ไอ้บอสมันโง่ไม่เห็นเล่นไม่เป็น
มาเดี๋ยวกูออกแทงก็ได้
มันเน้นคิวเฮียบอสอะจ่อ
เอ้า
บอกเลยเฮ้ย
มา
ย
มันมีเปิดโบแล้วบอก
เลย
า
เลยบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้ยอันติมาครับ
เอาเรียบบอก
มันเลงอาลีอยู่นี่หว่า
เออเรียบร้อยชนะว่าเราอะ
ว่ากูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว โอ้
เขียนเยาะเย้ยมาหน่อยดีกว่า
ตีไม่ได้ทีแบบนี้
เฮ้ยมันยังไม่เอ็ดนี่หว่า
เอ็ดแล้วไอ้สัตว์
เราอะเรายังไม่เอ็ดแต่มันอะเอ็ดแล้ว
เอาเหรอ
เราอะเอ็ด
ได้ ได้ เอาเลยเก้าเก้าเลยแล้ว
ชิงเอ็ดแล้วนะ
แต่ก็เดี๋ยวมันเขียนว่ากวนตีนแล้วนะ
ต่อไหวเปล่า
ไหว
เร็วๆดิ
แต่อันนี้มันไม่ต่อไอ้เหี้ยเอ้ย สองสองเท่ากันไอ้เหี้ย เว้ยจริง ไอ้นี่ลูกตุ๊ดว่ะขี้ปอดขี้ผาย ทำไมต้องเปิดมือด้วย
ทำมา
เอ้า อยากเปิดแหละ
ไอ้ไอ้สัส
แหลม
ห้องเหรอพิมพ์เลยเนี่ย เออ
จ้ะว่ะอย่า
กูกลายเป็นคนจีนอะพูดจริงๆป่าเฮ้ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนี่นี่
เฮ้ยมันไล่คิวเก้าแล้วเว้ยนี่เก้าเก้าหันไป
มีหลายตัว
เฮ้ย
ที่นี่ก็ลงทุนอันตีโง่จริง
อืม
แล้วก็ได้จุดจุด
มาละ
เออมันเห็นแจ็ค ฉันไม่ได้อยากเลวแค่อยากเอาชนะ
ว่าจะจุดจุดจุด
งั้นยอมแพ้เลยแล้วกันในพล
เยอะหลุด เหมือนจะหลุดแต่ก็หลุด
เปิดโหวตยอม ป้ามาเร็ว
มาออีกรอบดีกว่าอออีกรอบนึง
โอ้ยเดินอยู่อย่างนั้น นี่กูไป กูใจโม่อะ
รอบนี้ รอบนี้มีบัตรเวลแล้ว
เว้ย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  เว้ยเว้ยเว้ยพยาห้องเลยใช่
เออ เข้ามาเร็ว
อ่าส่งสัญญาณแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกู
มา หยอ
โอ้ย
ว้าว
บอสต้องเปิดบอสนายต้องเปิด
กูแหลกอ่ะ
วู้ ไอสัตว์ไม่โดน
เปิดแล้วเดินหนีได้นะ คิดหายเหมือนแหลกเลยว่ะแต่ปิง
เฮ้ยมาตีเปิดแล้วเนี่ย
ปิงยิบเปล่าเปิดอันตีเฉยๆเนี่ย
มาตีรอให้มาตีอันตีหมดก่อนรอให้มาตีอันตีหมด เอออันตีหมดแล้วเว้ยยอดเปิดอันตีเพื่ออะไร อ่า ตัวความหวังตายแล้ว เอาเก้าลุยเลย
เกลือ
คุยแล้วไง
มันแบบ
รอบกูว่ามันจะเขียนเยาะเย้ยเราต่อไว้เอ็ดแล้วนะไปดู
มันมัน
เจนสัมผัสได้ค่ะ <laughs> นะ
กูแหลก
เดี๋ยวให้ดูเอ็ดแล้วนะ
บอกว่ากูแหลก
โอ้โหตรงนี้ไม่เกลื่อนเลยว่ะมึงดู โอ้โห
ตบเต็มเลย
ด่าไปพล
อะไรที่มัน
นี่เอา
ที่เรามี super minion
กูนอนจับหัวไอ้พลอยู่อ่ะดูดิฮึ ดีมากไอ้ดู
ดาบหล่นหมดเลยความนิ่งเคียวกับไอ้ทองมันสตัวนั้นน่ะรู้ป่ะ
ใช่เหรอวะ
ดาบสามอันเลยเหี้ย
เออ
มึงรู้ได้ไงเนี่ยเฮียพล
ก็เคยกับไอ้ทองมันเป็นสตัวนะ
ในประวัติเหรอมึงดูในประวัติเหรอ
ใช่ดูมั่วเอา
ไอ้สัส ไอ้ skill ที่ skin ที่ไอ้เขากล้ามใช้มันชื่ออะไรนะครั้งที่แล้วอะเฮ้ย
เอเธอร์วิง
เรียบร้อยเวนมาคนเดียว
เวียนที่จะเนียนกับบ้าน
บอสเอาเอาเลย
เยส
บอสอ่ะ
พี่พลเราคนดีแล้ววะ
ตัวเอาเลสไปทำไมก็ไม่รู้สายเวทแต่ตัวก็ตีธรรมดานี่หว่าลืมแบบ บอสครับวิ่งเร็วไปไปบวกเลย
ไหนอะ
เฮ้ยตัวนั้นของข้า
อ่าเหี้ยมัน รออีกร้อยยี่สิบกูจะได้อีอะ เออไอโฟนไอดีดาวก็เนกูตั้งชื่อว่า Infinity Age เว้ย
ไม่มีคนใช้หรอวะ
ไม่มี
อ๋ออีกรอบนะ
พ่อผมเอาไอสัตว์กูเก็บตังค์อยู่
เก็บเวลอยู่อีกนิดเดียวตัวจะว่าสิบหกแล้วเนี่ย ตอนเปิดมันจะได้มา
ไอ ไอคำว่าพวกเก้าเก้าอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้แล้วเลย
ขนาดบอสสามสี่ศูนย์ไม่มีคนใช้เลยน่ะ
กูเขียนว่าเก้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 าไม่มีคนใช้อะไรเงี้ยกูงง
เฮ้ยแจ็ค อืม
แต่กูเป็นคนดังเนี่ย
คนดังเลยวะ
อีอีกำเบย
ไปตีป้อมบนแม่งดีกว่าไป
อยากให้มี ยี เอ พี อีกอ่ะชิบหายละ
ตีป้อมบน
อยากให้มี ยี เอ พี และอันติกลับเป็นเหมือนเดิม ยี เอ พี ไม่จะโหด
นูบเอพีอ่ะ
ไอ้บอสนี่งานเด็กหูหมอยติด อี อี ซีที่มึงไม่รู้ตัวเหรอว่ามึงเป็น
เออไอ้บอสไม่รู้เรื่อง
skill Q มันจะแค่แรงอย่างเดียวแค่เนี้ย
อะไรวะนะหัวเกรียนนักเรียนไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บวกเหรอเฮ้ย
ไม่ป้อง
กูไม่อยู่นะเฮ้ย
ไปถอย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 
เรื่องของมึง
ย้อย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 
อีเป็นพัน
บาลอนดีกว่าอย่างเงี้ย
บารอนโช บารอนโช บารอนโช
อืม
ไอ้พลมึงเดินไปไหนเนี่ย
บารอนเนี่ย
ไอพลเดินเดินไอพลไม่จะเป็นตู้เอทีเอ็มอะไรเงี้ย
เช่น ไอ้พล โชว์โซโล่เว้ยแล้วก็แพ้
เดินไปหวานเอาไม่รู้เรื่องอีกอุตส่าห์หวานให้นะเนี่ย
เอาเฮ้ย
เอ้ยนี่ฝากไว้
ใจดี
โอ้โห
เอามันเอามัน โอ้โอ้โหอันตีให้ใครก็ไม่รู้ อันตีตัวเองนี่หว่า
เอา
หมู่บ้านแตก
อืม
เฮ้ย
ตีมันตีป้อมมัน
อ่ะเอ้ย damage กูเป็นพันแต่เสือกล้านไม่ได้
ถึงพันเลยเหรอวะเนี่ย
ไอ้ผลไม่ไปฝึกล้านมาจากสถาบันไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว ตีตี
จะบอกว่าออกฟอร์ด
เอ้าเพี้ยนเหรอวะ
นี่ก็ส่งสัญญาณยังไงกูจะเอาได้ไงวะคลิปมันยังมาไม่ถึงเลย
ออกฟอ ไปไหนเอ้าเอ้า เอ้า
เออไม่ทันวะ
ยาอ่อน ไอ้แค่นี้กากมันปากดีจริงๆเลย
เอ้ยหลบทัน
แม่งแต้มสิบสองสิบสองสิบสองเลยตัดโอ้ย
เออ
ตายเยอะที่สุดในเกมแล้วไอ้เหี้ยกากตัด
มอเตอร์ย่อย
ไม่ได้ปั่นจักรยานเลยมั้ง
ปั่นจักรยานอะไรของมึงเนี่ย
มันเหอะหมอยมันได้จักรยานใหม่มา
อ้าวเหรอ
อีเป็นพันแต่เสือกร้านไม่ได้
ไอ้พลมันจะเอากล้ามขาวะไอ้พล
เฮ้ย
กล้ามขาเป็นมัดมัด
ไม่ดีอ่ะ
กล้ามกล้ามกล้ามมือขวาก็เป็นมัดเช่นกันแต่มือซ้ายก็คงจะเหี่ยวแห้ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเออเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ไอ้บอกไอ้พลมาใช้สองแขน
เอ้ย
ขอทะยานไหม
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้สัส ไอแอนแม่งกะโหลกนี่หว่าแท้กูเข้าใจแล้ว ไอ้ บัตรเวลแม่งจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่ออะไรวะ
ไอ้ skill
พ่อมึงตาย
ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบ อย่างขีดจำกัดมันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเพิ่มเป็นแปดร้อยอย่างเงี้ย
อ๋อเลเวลเว้ยเลเวล
อ๋อ
เร็ว หวาน
เดี๋ยวพลตีอย่างยิก
กูเอ็นป้อมเลยแม่งมัวแต่ไปอยู่เลยนี้
มีป้อมมันทุกคน นี่แหละ เย่เย่
หนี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 คน อ่ะ
เฮ้ย
มีชนกลุ่มน้อยที่ยังไม่หนีเขาเลยตายเลย
โอ้โห
เออตายแป๊บเอาไปกันหาดีกว่า
เออ
เมื่อไหร่พวกมึงจะออกแล้วจบจบไอ้ปั๊บอย่างเงี้ยกูได้
เออ เห็นด้วย
ไอ้พวกนี้แม่งจะจ่อว่ะเรื่องหนีปัญหา ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
<laughs> บอกทุกคนอ๋อครับอ๋อครับพี่ อ้าวอ้าวอ้าวคนเกือบเกือบแล้ว
ที่บอกเขาออตอนเขาตายกันที่จะแพ้อยู่แล้วนะ
<laughs> เฮ้ย
นี่ไงเป็นไง มันคือโทษฐานของการไม่ออกเลย
เยสอันท็อปท็อป อ้าว
มัวแต่วิ่งหนีเหมือน
ฆ่ามัน
ไอ้ลูกตุ๊ดหนีปัญหา
ไอ้ควายแม่งตายอีกนะ
หางพ่อมึงอะ
หำหำกับกำเอ้าแม่งกำหำ
ชื่อนี้ เย่
<laughs>
ครับ โอ้ยวอดโหดว่ะ
กำหำนี่ไอ้สัส
ไอ้วอดทำบ่อยอะไรคิดได้เฮ้ย
เออ ช่วย
เราชอบทำหาปิ้นได้
บ้า
กำหาม เราทำประจำเลยเอาไป
กูไม่ใช่พวกหื่นอย่างนั้นนะเว้ย
เฮ้ยมาตีมันได้ของครบแล้ว
ไอ้สัตว์
เห็นไหมมาตีมันทำไมเอ้ยมันได้ของสามอย่างแม่งออกการเดียนมาแล้ว อะไรวะเยสคนด้วยแต่กูรอดอะไรวะ เยสดนดนด้วยแต่กูรอดอะไรของมันวะไอ้นี่แม่งเมายา
หวาดเยอะจังเลยเนี่ย กูมีอยู่แค่ตรงเนี้ยเนี่ยหวาดเนี่ย
แม่งไม่มีเลยเฮียบอกว่าเยอะโคตรโคตรห่วย
หมายถึงว่าทีมันหรือเปล่า
แกงแมงก็ดูเป็นแฟน friendly นะเว้ย
เฟรลี่อะไรกวนตีนเลยอาจารย์ เฟรลี่กับกวนตีนมีเส้นบางๆกันอยู่
โย
เขาออกแล้วกูต้องไปฟาร์มล่างโอ้ย
ออกทอนมิลดีกว่า มาตีก็ตีแรงโคตร
โอ้มึงดูเลนล่างคลิป ปิดแม็ก
เฮ้ย อ๋อเลยทุกคน เฮ้ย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 
เอาแล้วหนีเลย
อือหือ โอ้อาลี
เฮ้ยอย่ารีบดิถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เอ้า เยสพลเซฟ
ปล่อยมา
แต่ก็ตายดีอ่ะ
บวกเลย
หนีมา
บวกเลยบอลบวกเลยบวกเลยบอสบวกเลย
บวกพอเอาหนีบ้าเปล่า
เฮ้ยเหยียดแม่ เราออกจากโฮม
เอาก็ก้าวออกการเดียนแล้วเหรอ
แม่งมีแต่ตัวเกิดเกิดทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
ไอ้บอลแม่งตึกบอสเกิน
มากูกับมึงสองคนก็
อ้องไงเหี้ยกูหมายถึงเมื่อกี้นี่มันมาทุนแล้ว
อันนี้มึงมาดิ
เดี๋ยวบอกว่าแบบ
<laughs> อันนี้วิ่งรอเลือดเต็มอีกโอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอือ เย็ดลูกเก้าครับ
นี่พี่เก้าเราเอ้ยเหมือนจะรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอาลีรอดเออ
เออเอสแพ้ครับพี่
มันแฟดเลยเว้ย
เฮ้ยแต่แอดกำลังจะเกิด แอด แอด
มัน
เร็ว เร็ว เร็ว
ไอ้พลเกิดแล้วพลวิ่งไป
ไอ้สัตว์ เอ้ยพ้นไอ้พ้นไอ้อาร์ตอกเออ
กากเองพวกมึงอยากไม่ยอมบวก
กำเบย